ไปซื้อบัตรสักวันเนาะนะครับ
สั่งไปเลยใหญ่มาก
อ๋อคนคือเบื้องหลายครับวะเอาซ้ำกันเลย
ขอความร่วมมือนำเด้อถือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่นะครับบ่หลายบ่หน่อยพี่น้องเป็นกำลัง
สั่งเลยค่ะ ตัวพอดีไหม
เอาปากเราบ่นี่
ใจสนับสนุนหมอลำเมือง
นุ้ยปากตะไคร้อยู่
ยังค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะขึ้นอยู่
ขอนแก่น สนับสนุนศิลปินทุกทุกท่านบ่นี้
ให้คนเข้าดูก่อน แต่มันเสียดันมันส่งให้คนเข้าเบิ่ง
นะครับที่สิได้มาพบพ่อพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นของโตเกียวมิวสิกอีสาน
ไหนดูซิ รอยัง
ปาแบบรอ
นครศิลป์นะครับภายใต้การบริหารงานของสามผู้บริหารนะครับเฮียหน่อย
รอแล้วรอแล้ว หล่อมากยูริหล่อมาก อยากได้แค่หมว
มดโนดพร้อมด้วยมดบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สามผู้บริหารงานนะครับของ
พี่พี่กดเอาเลยนะหนู หนูจะให้ทุกคนดู หนูขึ้นแค่
ไม่ว่าจะเป็นของโตเกียวของอีสานนครศิลป์ด้วยนะครับเอาพี่น้องตอนนี้อยู่ไม่รอบนอกเด้อนะครับตามเวลาก็ประมาณ
หนูหนูหนูขึ้นหนูบอกซ้ำนี่แหละ อยากได้คือกดเลยครับเพราะว่ามันอร่อยมาก
ยี่สิบนาฬิกานะครับหรือว่าสองทุ่มตรงโดยประมาณลูกหลานก็สิได้
อ่ะพี่ยูพี่ยูบอกก่อน พี่ยูให้เขาดูก่อนครับผม
เข้าสู่การแสดงสดด้านหน้าเวทีเมื่อ่
นี
นี้ในเว้นจักหน่อย
เสร็จแล้วนะครับ
นะครับศิลปินเราเยอะการแสดงเราเต็มเมื่อนี้อยากให้พี่ให้น้องได้ติดอินกับการแสดงัของลูกหลานอีสานนครศิลป์เด้อนะครับบ่ต้องล่อซาพี่พอที่แม่เฮาซื้อบัตรกันเข้ามาเลยครับผมและที่ขาดไม่ได้นะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณเจ้าของเวทีเจ้าของสถานที่นะครับในการจัดกิจกรรมจัดคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้พร้อมด้วยให้โอกาสลูกหลานให้เกียรติเนาะพร้อมด้วยทีมงานเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับทุกท่านด้วยฝ่ายปกครองอีพอผู้ใหญ่ทั้งบัดม่วง
เออ หล่อแล้วคร บ เนี่ย น้องยูริหล่อตลอดใช่แล้วครับ แวะแอดมินีสารนครสิงห์ยังไม่อนุมัติเข้ากลุ่มเลยครับ เออเดี๋ยวรอแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งให้นะครับเดี๋ยวแจ้งให้นะ เดี๋ยวแจ้งให้นะครับ หล่อมาก พี่ยูหล่อมากอ่ะ ลูกชายหล่อพี่จอยบอก รอชม รอชิมจ้าสั่งกับพี่หนุ่มสามวันอะ
นะครับทั้งสถานีบ้านเฮาพร้อมนะครับให้เกียรติให้โอกาสเมื่อนี้
ใครที่ยังไม่กดสั่งนะครับกดสั่งตะกร้าแคบหมูได้เลยนะ กล่องละสองร้อยกล่องละสามร้อยนะครับกดสั่งได้เลยนะครับพี่ๆนะกดสั่งได้เลยนะ
ขอบพระคุณนะครับผมพี่น้องบ้านเฮานะครับ
ได้มือว่านมือเหล่าครับแสบเล
โอเคครับผมในช่วงนี้ก็ขออนุญาตนะครับส่งนะครับเวทีให้กับศิลปินนะครับพี่น้องก็จะได้เตรียมตัวเนาะนะครับคนจะได้เตรียมตัวกับพี่กับน้องเอาพี่น้องหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเด้อถ่าเรียกเชียร์แรงใจอยู่นะครับ
ย รอเฮลโล แคบหมูนะอิ่มมากหล่อมากใช่ครับ หล่อมากหล่อมากๆ ฮะ ไอ้นี่คือไปเซาเสียงคือเบา ดังปะ ดูสิ หล่อมาก อ่า
ครับ
เขาหล่ออยู่แล้ว คนคนนี้
ขออนุญาตพี่น้องเขา
<laughs> นั่นไง พี่จูน ขึ้นไปแล้วนะ <laughs> เสียง คิดถึงพี่อุ้ย ใบเตย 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 คิดถึงใบเตยเหมือนกัน ใบเตยถึงบ้านยังลูก ใบเตยถึงบ้านยัง ขอจอให้แล้วยูริสุดหล่อ
ขอบคุณครับ
หล่อจังอะเอาเห็นหน้าถ้าเห็นหน้าพี่อุ้ยเขายังเห็นหน้าบักลาด้วยนี่ เลยขอนแก่นตอนนี้จะทันมา ทันจะมาเลยตอนนี้ เจ้าท่านแน่นอนถึงแล้วค่ะตีสามอ๋อ เอาน้องไม่นอนนี่
เช็คไหม sound check ไหม
จับคอเสื้อให้น้องไหมนะ
บ่บ่เป็นหยังครับ
ในพี่อุ้ยจับ
บ่เป็นหยังครับ
ยูไม่ไม่เช็คไม่เช็ค มาเดี๋ยวจัดให้
ไม่ค่ะ ไม่มีค่ะ
ประมาณนี้เนาะ
ได้ครับ
ประมาณนี้
สั่งเข็มขัดแล้วอุ้ยทุกตัวเลยแกพญานาค
เลิศ นาคีนาคา นาคีนาคาพญานาคี อยู่นี้ก็หล่อแล้วไอ้ก็สวยขอบคุณครับพี่กูลมาให้กำลังใจลูกๆไก่
เออกระจกข่อย
ขอบพระคุณหลายๆเด้อ
ครับ
สั่งแคบหมูถึงอ่าคนละกล่องได้นะครับบักหลาน่ารักจังลูกอุ้ยพระเอกเบอร์หนึ่งในเวลานี้ถูกต้อง
ลงหน่อมาอันนาเด้อ
ใช่แล้วครับสุดยอดมากน้องอุ้ยครับพี่จุ๋มจิ๋ม อันนี้ อ่าวอนพ่อพระลานชัย เป็นบอ เป็นวอนพ่อพระลานชัยบอ วอนพ่อพระลานชัย วินาทีนี้คือลูกชายยูริ <laughs> ลูกชายหล่อมากแค่หมูสองร้อยบาทเครื่องโลกครับพี่อ้อมเครื่องโลกครับสั่งหน่อยเด้อพี่อ้อมเด้อ ขึ้นกี่ สองทุ่มครึ่งจ้า สองทุ่มครึ่ง ไล่ขายบัตร เดี๋ยวจะให้พี่ป๊อกเก็บ เก็บคลิปนะครับให้ทุกคนได้ดู เดี๋ยวจะให้พี่ป๊อกเก็บคลิปแล้วก็ อัพลงบ้านฟ้านะครับให้ทุกคนได้ดู
ใช่
คนเยอะไหมเอ่อตอนนี้ยังไม่เห็นหน้างานเลยครับน้องอุ้ยหล่อมากน้องยูก็หล่อมากขอบคุณครับ
ได้ของวันนี้เลยค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ไหม ไม่ <laughs> เสียงเสียงมันเสียงลำโพงสั่งเสียงสิบอก
มันน่าจะเปิดแต่มอนิเตอร์ทั้ง
อ๋อเปิดแต่มอนิเตอร์
โสเรื่องกินลาบไฟ
อยากได้แค่หมูกดสั่งเลยนะคะเป็นตะกร้านะ เอาขึ้น เรียบหมด เต้นหลายๆได้ยูริ
ครับ
ใครที่ยังไม่ซื้อบัตร
ศิลปินเต้ยขายบัตรสิบนาที standby ครับ
สีเขียวสวยมากไม่จูดสิมาที่ ใส่ชุดแม่
ศิลปินเต้ยขายบัตร standby ครับ
เปลี่ยนรอง
ยังเปลี่ยนชุดแม่ เต้ยขายบัตรแล้วจ้าบักหลากินเขาย่าง
ศิลปินเต้ยขายบัตรสิบนาที standby ครับ
โอมคาถานิยมเสก ลูกชายเตรียมชุดอยู่จ้า อยากเป็นอันกินอันนอน สิบหกเจอกันอยู่ดีให้แม่ ให้แม่บายในเด้อพะนะ เฮ้ย บายอยู่ใส่นอสิบหก สิบหกอยู่ใส่ปะเนี่ยใจ <coughs> ฮะ ใครคะ ทำไม กล้องจริงยังไง อ่า กล้องจริงไหม อ๋อ เอฟเฟกต์ ซื้อบัตรอีสานนครศรีแล้วค่ะแต่ยังไม่ได้ดึงเข้ากลุ่มเลย ทุกคนใครที่ ยังไม่ซื้อบัตรรีบๆซื้อบัตรเลยนะคะ รีบซื้อบัตรได้เลยจ้า แต่งตัวได้สุดมากเลย ทุกคนแต่งตัวคือแบบหล่อมากๆยูริแต่งตัวหล่อมาก อ๋ออุบล อำเภอนาเยีย อุบลอำเภอนาเยียเด้อ อำเภอใช่ไหมนาเยียไหม สิบหกนี้นาเยีย ปีนี้ดนตรี สามเก้าซื้อบัตรเลยจ้า ซื้อเมื่อนี้ก่อน แล้วก็ซื้อสามเก้าพอ ซื้อสองมือ โอมคาถานิยมเสก มันไม่คมหัวใจคน ดอง อยาก <coughs> เป็นอันกินอันนอน อยากเป็น กุดโอเปอร์แมนนาเยียกุดขอบปุ่นคอยกันบรุษจัก มันมันสิมีอำเภอนาเยียอยู่ เมื่อหนึ่งไปกุดขอบปุ่นก่อน อุบลเยอะอยู่นะเดือนเดือนเดือนไหนนี่แหละเดือนนี้หรือเดือน เป็นครั้งแรกที่ไปซื้อดูบัตรหมอลำเพราะอยากตามให้กำลังใจเด็กๆโตเกียวขอบคุณพี่อีทหลายๆครับพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่อีทนะครับขอบคุณพี่อีทด้วย F อีทฟินแลนด์เลิศ แล้วน่าจะอยู่ประเทศฟินแลนด์ ปังปังเด้ออุ้ยอายมันมาทำไมแม่คิงสวัสดีนะคะแม่คิง เปลี่ยนชุดยัง เปลี่ยนแม่ อีกสิบนาที เปลี่ยนเลยเศร้าแล้วเห็นปะ อ๋อ เปลี่ยนเลยไหมล่ะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลย ไอ้นี่ ใครไม่กดสั่งเด้อจ้า อีสานนครศิลป์พี่จอย อีสานนครศิลป์ ไปซื้อบัตรโย หมอลำอีสานนครศิลป์นะคะ พี่สั่งแล้วกระปุกใหญ่โอเคขอบคุณนะคะพี่จอย สั่งยุใส่สั่งน้ำข่อยบอก เขาไม่ต้องฉีดตลอดบอก
อันว่าครับแบบ ย่านขึ้นไปแล้วเสียงมันวัดอันนี้นะครับเล่นเสียดไปตลอดเลยมันชุ่มชื่นตลอด
อ๋อ ให้ให้ข้อมันชุ่มอยู่ตลอดเวลา
แมนครับ
แล้วต้องได้พึ่งอ่ะแล้วต้องได้ พึ่งยาตลอดบอก
ก็ว่าว่าตลอดครับแต่ แบบย่านย่านมันไปแหบแล้วเสียงหายไหมครับ
นะ ต้องต้องยังก่อน
ย่านย่านมันไปแหบอยู่ทั้งเวทีแล้วเสียงมันหายครับ
อ๋อยูริ
แม่เขียวเหรอครับ
ให้พี่เขา
เดี๋ยว